คันนี้ติดเครื่องไฟยาวสามเมตรเลยไม่เชื่อไปดูในวิดีโอเราได้
ใช่ติดเครื่อง
เรียกว่าไม่แขนพี่พูดเลยดีกว่านะยังไงก็ต้องเป็นไนโตรอยู่แล้ว
ใช่ในโตร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ร้อย
พอต่ำไปเสร็จปุ๊บระเบิดหมดเลย
อุ้ย
สลักลูกสูบงอบูทไปกงไปก้านพังหมดเลยโอ้ในทุนไม่ท้อเราก็ไม่ถอยเลย
ฉะนั้นมันจึงมีโปรเจกต์ใหม่
ใช่ที่ไม่ได้วิ่งให้ดูเพราะว่าปัญหาคือ
ครับ มันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันเลี้ยงแกนน้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบไม่พอ
อ๋อ
ใช่แล้ววิ่งตอนนี้เทอร์โบก็ยังมีปัญหาอยู่ไหนนะ
ต้อนรับปีเสือกับกิจกรรมสุดปัง ตามหาผู้โชคดี ร่วมลุ้นของรางวัลเพียบ อาทิเช่น แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว เป้บ้านสวน แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ช่างเฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลือง แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ช่างเซ๊ะมกรุงเทพ แอม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ชุดคิดฟอร์ซ่า สามห้าศูนย์ ช่างพัดนครสวรรค์ โชคอัพแกสซี่ วงล้อเอสตรอง ปั๊มเบรมโบฐานดำ ปั๊ม แปดหนึ่ง และอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมปังๆแบบนี้เริ่มง่ายๆ ได้ที่ ไลน์ at ดับเบิลยู เอ็ม เอ็กซ์ เอ็น จี โอ สี่สี่สี่
เอ้ยโยอยู่กับผม xfilp นะครับแล้ววันนี้ อี พี นี้บอกต้องบอกว่าสุดยอดของประเทศไทยเลยกับผู้ชายคนนี้สุภาพบุรุษแปดริ้วเต้าหู้แปดนิ้ว
ตอนนี้เหลืออยู่ห้านิ้ว
เหลือห้านิ้ว วันนี้จะพามาชม เมื่อกี้ อี พี ก่อนหน้าเราโม้ไปเยอะคนจะชอบพูดว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าวันนี้ของจริงหรือเปล่าอยู่กับเจ้า Forza Super Open
ครับ
คันนี้เอาสเปคเครื่องที่มีอยู่ข้างหน้านี้แล้วก่อนเลยน้อง
ตอนนี้สเปคเครื่องใช่ไหมตอนนี้คันนี้เป็นลูกเก้าเก้าเบ็ด
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดมิล
ใช่ ใช่เก้าสิบเอ็ดเป็นสนามที่แล้วเป็นเก้าสิบ
นะฮะ
ใช่เก้าสิบ
ขยับขึ้นมาหนึ่งมิล
ใช่มีหนึ่งเพราะว่าสนามที่แล้วมันมีปัญหาหลายอย่างก็คือว่ารถเพิ่งประกอบเสร็จก่อนแข่งไม่ถึงอาทิตย์
ครับ คันนี้ติดเครื่องไฟยาวสามเมตรเลยไม่เชื่อไปดูในวิดีโอเราได้
ใช่ติดเครื่อง
เรียกว่าไม่แขนพี่พูดเลยดีกว่านะ
ปะเก็นแตกเลยมาแล้ว
โอ้โหแรงจัด แล้ว ชัก
ชักเดิมอันนี้ชักเดิมอ่ะ
ชักเดิมเลย
ใช่ครับ
ก็ตกสี่ร้อยกว่า
ใช่ครับชักเดิมประมาณอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกว่าหรือสี่ร้อยหกสิบ
ประมาณสี่ร้อย ฝาทรงฝาสูบอะไรเป็นยังไง
ฝาสูบอันนี้อ่าสเปควาลเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วลืม
ดอกวาล์ว ลืม <laughs> เออเดี๋ยวไว้ลืมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ
อ่าแต
รีวิวให้ดู
่ฝาก็มีฝา ซี เอ็น ซี มา
ตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซีจากวันไมคอน
ใช่ซี เอ็น ซีใช่วันไมคอน
ที่ลุงเอ็กไปทำคลิป
ใช่ครับ
เอาไปกัดแล้วก็มาส่งให้
ใช่ซี เอ็น ซี
เรือนลิ้นเร่งเป็นขนาดเท่าไหร่น้อง
อ่า ห้าสิบมิล
ห้าสิบมิล
ครับผม
โอ้โห เฟียวฟ้าว
เป็นเรือน อ่า ซี บี อาร์ สามร้อย
ครับ คันนี้ไม่ต้องถามยังไงก็ต้องเป็นไนโตรอยู่แล้ว
ใช่ในโตร้อยเปอร์เซ็นต์
ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ร้อย คือ ไม่มีสองระบบของระบบอันนี้ระบบเดียวเลย
ไม่มีไม่มีใช่ครับ
one time ท่อไอเสียเนี่ยโอ้โห เป็นงานของไทเทเนียมของของใครฮะ
พี่หนูลำลูกกา
นี่ รู้จักเปล่าพี่หนูลำลูกกา L M L L N K
เอ็น แอลเค
ใช่ N L K กูไปมั่วแล้ว ดาบอกว่าเออตัดตัดสปอนเซอร์ท่อทิ้งออกไปเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้บอกแบรนด์ผิด เป็นอะไรนะอีกที
เอ็น แอล เค หนูลำลูกกา
อ่า
อ่า
แล้วก็นี่ เซตช่วงล่างล้อหน้า
อ่าล้อไอ้ตอง
พิราช turn ไปเช็คนิดเป็นทรงห้าเหลี่ยม
ใช่ครับ
สีเขียวพี่พี่คู่นี้ถูกโฉลกกับสีบอลเขียวไหม
ใช่ใช่บอลเขียว
เคยกดแชมป์มา
ครับ
จากสีนี้ในตัว รถหลายรุ่นแล้วก็มีโทนติดสีเขียวมาตลอดเลยใช่ปะ
ครับ ครับ
ข้างหลังเป็นโช้คอะไรเนี่ยน้องไม่เคยเห็น
อ่าโปรไอ Profender
อ๋อ Profender เหรอ
ใช่ Profender
แล้วยี่ห้อนี้เคยได้ยินอยู่
เป็นโช้คอ่าของ X-Max สามร้อยตรงรุ่น
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้อ๋ออันนี้มี พี ซี เอ็กซ์
พี ซี เอ็กซ์
ใช่เป็นตัวสั้น
โอ้
ถ้า X-Max ตัวสามร้อยตัวมันจะยาวกว่านี้ อันนี้เอา
ตัว
พอรถแข่งเราต้องใช้ให้มันเตี้ยก็เลยเอาตัวสั้นมา
ครับ อ๋อ
ครับ
ตัวถังนี่
อ่า
ดีไซน์มายังไงเป็น space frame เลย
ใช่ครับทำมาจากอ่า ของหนึ่ง
ของหนึ่ง
ครับอ่าทำมาจากพี่เก่งห้องหนึ่ง
มาเก่งอ๋อ
เก่งห้องหนึ่ง
เก่ง engine เก่งช่วงล่างเนี่ยฮะ
ครับ
นี่การสะบัดอยู่ฝั่งนี้เป็น Öhlins นะครับ ปั๊มนี่ เป็นปั๊มอะไรน้องพี่ไม่กล้ารีวิวเรื่องปั๊ม
ปั๊มมันแท้แหละแต่ไม่รู้อะไรแบมโบ้โลโก้ขาวเอ้ย
เป็น Brembo โลโก้ขาว
โลโก้ขาวนี่เบอร์สิบเก้า
อ่า ข้างขวาเบอร์สิบเก้าข้างซ้ายเบอร์สิบหกเอาดูดูกันไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าบอก
ครับ ไอ้พวกไอ้พวกปั๊มไม่ค่อยถนัด
เออถ้าบอกไปเดี๋ยวผิดเดี๋ยวก็จะด่าแต่ว่าถ้าใครรู้นี่ยังไงช่วยพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะ
ครับ
เราก็ไม่อยากให้ข้อมูลที่ผิดไปแต่เราให้ดูรูปไปเลยแล้วกันใครรู้พิมพ์มาบอกหน่อยนะฮะ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้
ก็สนามที่แล้วที่วิ่งก็คือมันมีปัญหา
ครับ
ก็คือว่าเราทำเสร็จก่อนแข่งวันหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเราก็ไปติดเครื่องที่นู่น
ครับ
ติดเครื่องลองแถวบ้านแล้วล่ะเดี๋ยวก็ติดเครื่องที่นู่นเดี๋ยวไปจูนคืนนั้น แล้วมีปัญหาคือติดเครื่องเดินเบา เรามันต่ำไป
อือฮึ
พอต่ำไปเสร็จปุ๊บระเบิดหมดเลย
อุ้ย
สลักลูกสูบงอบูทไปกงไปก้านพังหมดเลย
ครับ
แล้วก็อ่ารื้อมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนบูทไปก้านใหม่
อือฮึ
แล้วก็ไปขึ้นจูน dyno วันนั้นจูนได้ประมาณประมาณเกือบเกือบเก้าสิบตัว
อ๋อฮะเก้าสิบตัวนะน้องๆเอ็นี่พี่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าโดยสถิติแล้วเนี่ย
ใช่
ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นหลักเดิมเนี่ยก็จะอยู่ในเรทสี่สิบห้าถึง
ครับ
ตีไปไม่เกินหกสิบแล้วกันเดี๋ยวจะไปไอ้นั่นกันก็ตีอยู่ประมาณนี้แต่
ครับ ใช่แต่ มันก็จะเครื่องยนต์ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าสมบูรณ์ก็น่าจะมีประมาณร้อยกว่า
ครับ โอ้
ร้อยกว่า
แต่ทองนี่จัดๆเลย
torque แซงมาฮะ
เท่าไหร่
torque ร้อยกว่า
ร้อยกว่านิวตันเมตร
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าในแท่นของ Dyno Lab เนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปอ้างอิงของตัวอื่นเราเอาใช้แท่นที่เราปั่นอะไรกันนะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็เรียกว่าแรงประมาณนึงแล้ว
ครับ
แต่ว่ายังไม่ถึงเป้า
ใช่ก็คือ
วันนี้เลยจะอัปเกรดมันเลย
ก็ชุดนั้น โอ้โหหลักวิ่งอยู่สิบจุดเจ็ดหรือเท่าไหร่เนี่ย
วิ่งเท่าไหร่ จุดเจ็ด แต่ว่าไม่สมบูรณ์นะต้องบอกก่อน
รถ โอ้โหรถมันออกไม่มีแรงเพราะว่าอยู่ในบ้านผมลองซ้อมไปหน้าบ้านเออรถแรงทะยานแรงรถเปิดยังไงก็ปีทิ้งยาวแต่วันนั้นออกปุ๊บไอ้อาร์มบอกว่า
อือฮึ
พี่
อ๋ออาร์มระยองเป็นคนขี่
ใช่บอกพี่รถไม่มีแรงเลย
ครับ
ผมก็รู้แล้วปัญหาคือมา roller กระเดื่อง cam แตก ลูกปืน cam ไอ้ลูกปืนไอ้ตัว
อืม
roller แตก
ลูกกิ้งอ่า
ใช่แล้วก็แกนกระเดื่องคด
ครับ
ก็คือมีปัญหาหลายอย่างเลยก็คือว่าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์อยู่ใช้งานได้อยู่ประมาณ
ไม่
เจ็ดไอ้หกสามสิบเปอร์เซ็นต์
เราจริงๆเครื่องยนต์
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พัง
<laughs> แต่ว่าหัวจิตหัวใจของนักสู้นะ
ใช่
ของเต้าหู้แปดริ้วนี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีหยอง
ใช่ ใช่ทำมาแล้วเราก็ต้องวิ่งให้ได้
ครับ
ดีไม่ดีเราก็ทำวิ่งไปก่อน
อันนี้เคยท้อไหมแบบว่า มีบางคนหรือเด็กๆหรือใครก็ตามอ่ะที่ไม่เข้าใจแล้วเราแล้วชอบมาพูดแบบว่าเฮ้ยพี่ ทำไมแล้วมันจะใช้ได้ไหมพี่นู่นนี่นั่นเหมือนในลักษณะที่แบบว่าเอ้ยทำทำไมเสียเวลาหรือทำไปก็ใช้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
โอ้โหในทุนไม่ท้อเราก็ไม่ถอยเลย
<laughs> ฉะนั้นมันจะมีโปรเจกต์ใหม่
<laughs> ใช่
<laughs> วันนี้เราจะมาดูว่าคันนี้เราจะอัปเกรดอะไรเข้าไป
อ่าเทอร์โบ
นี่ ว่าแล้วก็เตรียมมารอเลยอยู่ข้างหลังเรานี่เอง <laughs> นี่
เทอร์โบ
เอาดูดูกันน้องๆเห็นไหมฮะนาราช
เทอร์โบเทอร์โบ
แล้วไม่ได้ใส่เทอร์โบอย่างเดียวมันต้องมีนี่อีก
อินเตอร์ใช่อินเตอร์เทอร์โบ
มีอินเตอร์ด้วย นี่
แต่ตอนนั้นที่ใส่ X-Max
ครับ
ที่ไม่ได้วิ่งให้ดูเพราะว่าอ่าปัญหาคือ
มันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันเลี้ยงแกนน้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบไม่พอ
อ๋อ
ใช่แล้ววิ่งตอนนี้เทอร์โบก็ยังมีปัญหาอยู่ไหนนะ
โอ้โหแกนสึก
แกนมันหลวม ใช่แกนมันหลวม
ต้องบอกก่อนนะน้องๆสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเทอร์โบแกนใบพัดนี่หมุนหลักแสนรอบต่อนาที
ครับ เป็นแสนเป็นแสนรอบครับ
เป็นแสนนะน้องๆเครื่องยนต์เราเนี่ยยังหมุนหลักหมื่น
ใช่
ไม่เกินหมื่นสองหมื่นห้าแต่ถ้าอย่าง
ใช่
X-Max เนี่ยใช้รอบเท่าไหร่
ว่าเออถ้าเป็นรถในโตผมใช้อยู่ประมาณ
อ่า X-Max Forza
เป็นในโตใช้อยู่ประมาณห้าพันถึงหกพันรอบ
โอ้โห เรียกว่าไม่ได้ใช้สูงมากแต่แกน
ไม่สูงมากแต่ ทองมันเยอะใช่
แกนเทอร์โบเนี่ยหมุนเนี่ยเป็นแสนรอบนะฮะ
ใช่ครับใช่
ฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมันหล่อลื่นไม่พอก็จะเกิดปัญหาอะไรครับพิว
ก็พังแกนพังน้ำมันออกควันออก
แกน ควันออกไปผสมนู่นนี่นั่นมั่วตัวไปหมดเลย
ใช่แต่ถามว่า คนบอกถามว่าใส่บูทติดไหมติด
ติดไหม
ติดครับ
เหรอ
บูทอยู่ประมาณบาร์กว่าๆ
บากว่ากว่า
ใช่บาร์
บากว่ากว่านี่ถ้าแค่มันมาก็ โลกเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่ก็เบากว่าก็น่าอยู่ประมาณยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์ได้
ไม่อยากจะคิด ถ้าว่าสมบูรณ์ อันนี้จริงๆนะ พี่จะบอกนิดนึงสำหรับน้องๆที่แบบว่ามีความเห็นที่แบบว่าเอ้ยทำทำไมนู่นนี่พี่บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นนวัตกรรม หรือมันเป็น
ใช่
เทคโนโลยีที่ ถ้าไม่มีคนคิดต่างและไม่มีคนคิดแปลกนะ
ก็
ทำให้แตกต่าง และจะได้มองให้แตกตื่น
ยังไงบอกเลยว่าปีนี้เป็นยังไงสำหรับโปรเจกต์นี้ทั้งเทอร์โบด้วยไอไนโตนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเมื่อกี้มันเต็มระบบอยู่แล้ว
โตอยู่แล้ว
วันนี้จะมีไนตัสเข้ามาร่วมอีก
ถ้าเครื่องยนต์โอเคฉีดเออถ้าเครื่องยนต์โอเค จูนแล้วเทอร์โบไม่มีปัญหาโอเคก็อาจจะมีไปโปรยในตัดช่วยสักหน่อย
ครับ ช่วยให้มันกระชับ
ใช่เพราะว่าก็น่าจะมีหวังเลขแปดแต่ยังไม่ถึงเลขเก้าที
<laughs> เชื่อว่าถ้ามีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ อย่างที่ว่าถ้านายทุนไม่ท้อ
เราก็ไม่ถอย ช่างเครื่องก็ไม่ถอย
<laughs> ช่างเครื่องไม่ถอยแน่นอน ตอนนี้มันไม่ใช่เครื่องอย่างเดียวมันขี่เองด้วยดิเวลาอยู่บนทริปบนอะไรเงี้ยนะ
ตอนนี้ตอนนี้ช่างเครื่องกำลัง ไอ้นี่
รักษาตัวอยู่ก็เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบอยากฝากให้ เอฟ ซี ติดตามเราหน่อย ว่าจะไปวิ่งงานไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็มีหลักๆก็เลยงาน NGO แล้วก็ถ้ามีถ้าโอเคถ้ามันเสร็จทันโอเคก็จะวิ่งวิ่งงานไหนบุรีรัมย์พันเมตรก่อน
ปลายปี
อ่ามีวิ่งโชว์หรือวิ่งอะไรแล้วก็เอาไปวิ่งก่อน
ครับเพื่อให้แบบว่าได้ทดสอบเครื่องยนต์เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่า ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนด้วยแล้วก็เตรียมโปรเจกต์เนี้ยซึ่ง ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็น เอ็น จี โอ ใช่ไหมที่จัดแข่ง
ใช่ครับใช่ครับ
งานน้าหนูก็มีแต่ว่าช่วงนี้น้าหนูก็ยังยังไม่ได้จัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ บุรีรัมย์พันเมตรก็ไม่ได้มีเป็นในโตเนาะ น่าเสียดาย
ก็ถ้าเดี๋ยวเรา เขาห้ามในโตแต่มันห้ามระบบอากาศอีกแหละแล้วก็วิ่งไม่ได้อยู่ดี
อืม
เต็มที่เราก็ได้ไปวิ่งโชว์เฉย
ครับ ก็ นี่เรียกว่าเป็น โปรเจกต์ปีนี้ของเต้าหู้แปดริ้วซึ่ง
ครับ
คลิปก่อนๆเราอาจจะแค่ให้ดูอะไรไปตอนนี้เรามารีวิวมาแจกทรงตัวรถให้น้องๆดู
พอตัวเครื่องอะไรเสร็จหมดแล้ว
ครับ
ก็เหลือ แขนหายแหละว่าจะไปจูนก่อน
อ่า
จูนเป็น เอ็น เอ ก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเดินเทอร์โบ
ครับ
แล้วเรามาแก้เครื่องยนต์ใหม่
อืม ต้องบอกน้องๆก่อนว่าทำไมอ่ะ คือจะทำเทอร์โบอยู่แล้วทำไมเราต้องไปจูนก่อนเป็น เอ็น เอ ก่อน
เราจะดูว่าเครื่องยนต์มันสมบูรณ์ไหมเพราะว่าเราจะดูว่าเครื่องยนต์มันจะได้กี่ม้าจากที่เราเป็นเครื่อง เอ็น เอ
ครับ
แล้วถ้าเราใส่เทอร์โบมามันจะขึ้นมาอีกกี่ม้าแต่ถ้าเราไปใส่เลยเสร็จปุ๊บเราไปขึ้นเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเห็นผลแตกต่างประมาณขนาดไหน
อืมคือคือเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบเวลาที่เราใส่เทอร์โบเสร็จ
ใช่ว่าใช่เดี๋ยวเราจะรู้ได้ว่ารอบย่านที่เราจะใช้ เอ็น เอ มันอยู่ประมาณเท่าไหร่พอเราขึ้นเทอร์โบแล้วรอบย่านที่มันใช้อยู่ประมาณไหน
ครับ สำหรับรถคันนี้เต้าหู้คิดว่า ค่าตัวมันจะอยู่สักเท่าไหร่
โอ้โหก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่า อย่างแรก ก็ซื้อรถมาตอนไม่มีเครื่องตอนไม่มีเครื่องเพราะว่า เราต้องซื้อรถใหม่คันหนึ่งเลย
โอ้โห
ซื้อรถใหม่คันหนึ่งเพื่อมาเอาเครื่อง
ก็ตีไปสองแสน
ใช่รถใหม่
อยู่ไหม
ก็ประมาณรถคันหนึ่งก็ แสนไปปลายแล้วเกือบสองแสนแล้ว
ครับมาตีไปสองแล้วกัน
ใช่
ขอปัดเป็นตัวเลขกลม
อ่าใช่เพราะว่าเราซื้อมาเอาเครื่อง
ๆครับ
แล้วเราไม่ได้ใช้เลยเลย
<laughs> นอนจากเครื่อง
ใช่ซื้อมาเอา
สายไฟยังไม่ใช้เลยนะเนี่ย
ใช่ซื้อมา
ไฟนี่ไวริ่งใหม่เลย
ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าตอนนั้นตอนที่ Forza ออกมาแรกๆอุปกรณ์ของเบิร์กมันยังไม่มีมียังไม่ครบ
ครับ อ่า
ก็คือว่าเราลงทุนแล้วเราต้องเราเอารถคันหนึ่งอ่ะเมื่อเครื่องมาใช่เหมือนว่าล้ม
ล้มเลย ทุกวันนี้ตัวถังอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> ล้มช้างเอางาเหมือนเหมือน X-Max อ่ะ
<laughs> เออ
X-Max รุ่นเมาก่อนที่ผมทำแรกๆก็ยังไม่มีเบิร์กผมก็ซื้อรถมาคันหนึ่งผมก็เอาเครื่อง
ครับ ครับ อือฮึ
มาใส่
อ่ะสองแสนแล้วปั๊ม
ปั๊ม
ก็ตีไปสักนั่นแหละอ่ะ
ปั๊มหน้าหลัง ปั๊มบนปั๊มล่างก็โอ้โหน่าจะมีมีมีประมาณสี่ห้าหมื่นเหมือนกัน
สองแสนห้าตีไปคร่าวๆ
ใช่ แล้วตัวถังก็อีกประมาณสามหมื่น
ตีไปสามสามแสน
สามหมื่นกว่าบาทระบบน้ำมันอีกประมาณตีประมาณหมื่นกว่าบาทกับสองหมื่น
ครับ สามแสนแล้วอ่ะ
ใช่แล้วพวกเครื่องยนต์อีกอะ
เวลาในการทำอีก
เครื่องยนต์ ใช่เครื่องยนต์เสื้อสูบของอุปกรณ์ที่เราใช้อีกอะ
จริงๆแค่เครื่องหลักเดิมลูกหนึ่งเนี่ยเขาก็วางงบกันแสนห้าแล้วนะ
ใช่ครับเครื่องตัว
อันนี้เป็น superopen
ใช่เพราะว่า
ต้องบอก superopen
เครื่องเราก็ต้องโหตอนที่นั้นยังมีผมทำอยู่ก้านมันยังไม่มีด้วย
ครับ
ผมเอาก้านมาแปลงก็อย่าง
ก็ไป custom เองอีก
ใช่อย่างที่ผมให้พี่ดูตอนนั้นอะเป็นก้านตัวนั้นอ่าใช่
ครับในอีพีก่อนหน้านี้
เราก้านมาแปลงใส่
เสื้อเสื้อกัดใหม่
ใช่ครับ
โอ้โหทุกอย่างก็ตีไปถ้าว่าเครื่องลูกหนึ่งสำหรับ superopen เนี่ยแสนห้าถึงสองแสนแล้วกัน
ใช่ครับ
โดยประมาณในเรื่องของการทำ test ทดสอบนี่ยังไม่รวมเทอร์โบกันในตัดก็บีกนะ
ใช่ครับ
ก็มูลค่าก็ตีไปห้าแสนแล้วกัน
ใช่ตีไปห้าแสนคันหนึ่งก็ตกประมาณห้าแสนได้
นะ ครับไม่นับเวลาที่เสียไปอีกนะ
ใช่
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนแล้วกัน อ่ะ ฝากเลย
ครับ ฝากมีอะไรฝากติดตามเดิม
อืม
<laughs>
รักพี่ฮู้ก็แค่กดไลค์กดแชร์ให้
ครับ
พิมพ์คอมเมนต์ดีๆไอ้คอมเมนต์ที่คุณรู้สึกไม่ดีคุณก็ไม่ต้องพิมพ์มาหรอก
อย่าไปทะเลาะกันหน้าเฟซไม่เอา
เออใช่รู้ว่ารักนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องแล้วกันก็คุณก็ไปดูอันอื่นแล้วกันนะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเราคุณก็ไปดูอันอื่นถ้าชอบเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย
ใช่
นี่ แล้วเดี๋ยวมาติดตามชมครั้งหน้าสำหรับรถทริป เทอร์โบด้วยเทอร์โบนี้ก็จะถูกไปวางในรถทริปด้วย
ใช่รถทิปด้วยแล้วก็ เหมือนเดิมอะเครื่องก็คือว่า คล้ายๆบล็อกนี้เลย
อ่ะฮะ
แต่น่าจะลูกใหญ่กว่าด้วย แล้วก็
ขับเองไหมน้อง
ขับเองอันนั้นขับเอง
อีกแล้วใครที่แบบว่ามีความคิดเห็นเหมือนลุงนะครับอยากให้พี่ฮู้ขับหรือไม่ให้ขับนะกดหนึ่งมาสำหรับคนที่อยากให้ขับหรือ แนะนำว่าไม่ควรจะขับนะให้กดสองมา
เพราะว่าถามว่าทำไมเราต้องใช้เครื่องบล็อกใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเครื่องรถแข่ง
ครับ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวรถน้ำหนักมันเยอะ
อ๋อ
แต่แต่
คือยิ่งเป็นตัวรถเดิมมันจะยิ่งหนัก
ใช่แต่ในโตเราจะใช้น้อยกว่ารถแข่ง
อ๋อ
รถแข่งเราเป็นเครื่องเล็กแต่ในโตเยอะ
ครับ
ครับผม
ก็คือเรียกว่าเป็นการจัดการเชื้อเพลิงแล้วกันนะ
ใช่
ให้ เรียกว่าคุมสถานการณ์เครื่องยนต์ได้
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรจะฝากอีกไหม
ก็ฝากติดตาม เพจ
เพจอะไร
มีเพจ อาร์ เอช พี อาร์
เอช พี อาร์
เต้าหู้แปดริ้วแล้วก็มีเพจเต้าหู้แปดริ้ว
ครับ
ครับ
Facebook
เฟซบุ๊ก เต้าหู้แปดริ้วเหมือนเดิม
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยนะ Editor ขึ้นให้แจ่มๆด้วยแล้วก็ เสื้อเหมือนเดิมแหละก็รอรอบหน้า
ใช่เรารอบหน้า
หรือตัวแทนเท่านั้น
หรือ ต้องดูว่ายังมีใครสนใจอยู่ไหมถ้ามีใครสนใจก็อาจจะผลิตถ้าไม่มีก็
ครับ
แค่นี้
จริงๆ เอฟ ซี เราน่าจะมีอยู่เยอะ
ใช่ได้มีแค่นี้
เหมือนกับเสื้อของสจนัมเบอร์วันเขาก็ต้องติดต่อที่เพจเปอร์โยซังอย่างเดียวเป็นเพจลูกชาย
ครับ ครับ
นะก็ใครเป็นเชื่อว่าทุกคนอ่ะที่ดูเกี่ยวกับเรื่องรถก็ต้องเป็น เอฟ ซี พี่คู่ด้วย เอฟ ซี สจด้วยก็
ครับ
สิ่งพวกนี้มันเป็น รายได้ที่เอาไป ที่จะเอาไปสานฝันเหมือนพี่ผู้บอกใช่ไหมว่า
ใช่
ถ้าขายเสื้อได้กี่ตัวนะ จะทำรถไฟฟ้าที่เร็วที่สุดมอไซค์ให้ดู
ใช่ใช่แต่ก็ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยอดยังไม่ถึงเป้า
ยังไม่ถึงยอด
ถึงเป้าก็จะก็จะทำอยู่
อ่า
จะทำให้เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเร็วที่สุดเลย
ตอนนี้ หลายทีม
ใช่ก็มี
เริ่มแบบว่าทำสถิติกันมาแล้ว
มีตอนนี้รถไฟฟ้าเร็วสุดก็มี สิบจุดแปด ของของใครของตามบางพีอ่ะ
ครับ
อ่า สิบจุดแปด
อือฮึ
แต่โปรเจกต์ที่สั่งเข้ามา อาจจะเลขเลขแปดเลขเก้าเลย
คาดว่า โอ้โหเฮ้ยนี่ระดับ superopen เลยนะ
น่าจะเยอะน่าจะใหญ่อยู่
น่าจะเป็นบล็อกใหญ่เลย
ใช่น่าจะเป็นบล็อกเดียวกับพวก อ่าวิ่งกับพวกอ่าบิ๊กไบค์ได้เลย
โอ้โห ก็อย่างที่บอกใครที่เป็น เอฟ ซี พี ยู อยากดูโปรเจกต์ระดับประเทศอย่างนี้ก็อุดหนุนเอาง่ายๆแค่คุณชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็คุณอุดหนุนเสื้อ
ครับ
เต้าหู้แปดริ้วและผลิตภัณฑ์ของเต้าหู้แปดริ้วที่เพจเต้าหู้แปดริ้ว Facebook เต้าหู้แปดริ้วและเพจ เอช พี อาร์
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่แบบว่ายังมีอะไรที่อยากดูเกี่ยวกับพี่เต้าหู้แปดริ้วอีกพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยจัดให้เพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่งหาย
ใช่ครับ
เจ็บมานะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงนี้ครับผม Let's go.